เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม Decentraland นะครับผมอีเวนต์ประจำสัปดาห์ที่นี้นะครับผมจนถึงสัปดาห์นู้นๆเลยนะครับผม เป็นข่าวสารนะครับของ Decentraland นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ Decentraland ก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมแนวนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเข้าร่วมนะครับแต่ถ่ายไม่ทัน ปวดหัวจังเลย โอเคครับวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่าข่าวสารของ Decentraland เนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันมีการอัปเดตมาตลอดเรื่อยๆนะแล้วผมก็จะมาพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบ Absolut Vodka นะครับผมก็จะมีช่วงเวลาของ Absolut Land นะครับผมที่เป็นประวัติศาสตร์ในการที่เขาจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมปาร์ตี้บนฟลอร์เต้นรำต้านแรงโน้มถ่วง แต่ก็ผมว่าก็โอเคนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็คือเข้าไปร่วมได้นะครับผมในตัว Absolute นะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูใน Absolute Land ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้ดูให้นะครับผมในอีเวนต์นะครับผมสามารถเข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับผมเพราะว่า คุณสามารถลุ้นรับรางวัลนะครับผมโอกาสในการเข้าถึงนะครับโดยตั๋วเข้าชมนะครับผมโคเซรานะครับผมสองใบในแคลิฟอร์เนียนะครับผมแต่จริงๆแล้ว เอาตรงนะถ้าได้ตั๋วมาขายทิ้งเลยครับผม เพราะว่า ตั๋วไม่ได้รวมค่าเครื่องบินนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อน ในอีเวนต์นะครับผมสามารถเข้าร่วมได้นะครับผมตั้งแต่วันที่สี่อ่าวันที่สิบห้าเดือนสี่นะครับถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่นะครับผม ใช่ไหม ทำไมเป็นยี่สิบเก้าฟะนี่มันยี่สิบสองอ๋อนี่มันรู้รางวัลนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ไปเข้าไปในอันนี้นะครับผมก็จะมีการจัดกิจกรรมภายในนะครับผมแล้วก็ สามารถเข้าไปหาเพิ่มเติมได้ข้างในนะ คิดว่าไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนะครับสำหรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวนะฮะขอใส่อายุก่อนนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมนะครับผมภายในนะครับที่มีเอ่อ Exclusive Gear นะครับผมก็คืออุปกรณ์อุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บเพื่อจะสะสมนะฮะเป็นของรางวัลพิเศษได้นะครับแล้วก็ที่มี Teleport นะครับผมที่เราจะได้เห็นนะฮะที่เป็น Exclusive นะครับผมก็คือ Epic Drop นะครับผม Absolute Absolute นะฮะซึ่งผมก็หวังว่าจะไปได้สักตัวนะฮะเอาไปขายต่อนะ <laughs> สำหรับใครสนใจนะครับผมก็ลองเข้าไปร่วมนะครับผมในกิจกรรมของเขาได้นะครับผมซึ่งคิดว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปในกิจกรรมของเขานะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูให้นะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับที่เอามาเอามาแชร์กันได้นะครับผมโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมของ Absolute Land นะ มาต่อกันนิดนึงนะครับผมกับ Live Picture นะครับผม Live in Picture นะซึ่งอันนี้เนี่ยกิจกรรมจนถึงช่วงเวลาของอ่ายี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับผม สามารถเข้าไปชมได้นะครับในกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ นิทรรศการนี้นะครับผมเป็นนิทรรศการที่สามารถที่จะ เข้าไป ดู NFT นะครับที่มีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากภาพจริงๆนะครับผมแล้วก็มีสิทธิพิเศษนะครับผมที่มีโอกาสได้รับนะครับผม พ็อปสุดพิเศษนะครับผมก็ว่ากันไปนะสำหรับคนที่อยากเข้าไปดูนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมของ Decentraland ดาว นะครับผมมีส่วนร่วมในการเป็น Decentraland นะครับผมก็คือเข้าไปที่ Town Hall นะในช่วงเวลานะครับผมอันนี้ไม่ทันว่ะ ผม เดี๋ยวนะเอ็งส่งมาวันที่สิบห้าแล้ว แล้ว แล้วข่าววันที่สิบสี่คืออะไรแอม หากคุณไปไม่ได้ในครั้งนี้นะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันพฤหัสที่สองของทุกเดือนนะครับผมในเดือนในเวลา สี่โมงครึ่งนะครับผมก็ว่ากันไปนะก็แน่นอนนะครับผมกิจกรรมนี้สามารถเข้าร่วมใน Discord ของเขาได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครสนใจก็เข้าร่วมได้นะฮะ เออนี่ผมไม่ได้เข้าร่วมในดาว Discord ของ Decentraland เลยนี่หว่า เดี๋ยวผมเข้าร่วมหน่อย กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงระบบภายใน Decentraland ได้นะครับแม้จะเพียงเล็กน้อยนะเป็นการเป็นประชาธิปไตยนะผมที่ส่งเรื่องกันไปอันสุดท้ายนะครับผม Wonder Quest นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ Arizona Wonderland นะครับผมก็เป็นช่วงเวลาถึง สิบหก เมษายนนะครับถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะในการที่เข้าถึงนะครับผมภารกิจของ Wonder Sound นะครับผมที่จะเรียกว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยผู้กล้าหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเข้าไปร่วมลุ้นได้นะฮะ คิดว่าไม่ยากจนเกินไปสำหรับกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับผมบอกก่อนนะและแน่นอนที่สุดนะครับผมอย่าลืมนะครับ Decentraland นะครับผมจุด org นะฮะผมและทุกครั้งนะครับผมที่คุณจะเข้าถึงอะไรก็ตามคุณต้องมีสตินะทุก ลิ้นพันกันอีกแก มีสติทุกครั้งในการเข้าถึงนะครับผมเพราะว่าการที่เราเข้าเนี่ยโดยที่เราไม่ระมัดระวังนะครับผมเราอาจจะแจ็คพอตแล้วก็ซวยได้นะครับไม่รู้ตัวนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับกับสัปดาห์นี้นะครับของ Decentraland นะครับผมสำหรับใครที่สนใจ Decentraland นะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมผมจะนำข่าว Decentraland มาเล่าให้สู่กันฟังเรื่อยๆนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีจ้า